สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะเก็บสระแล้วครับพี่น้อง สวยงามครับ
อยากกลับบ้านแล้ว เวลา วันนี้มัน
เดี๋ยวพาเดินดูชมสระครับ จารย์เต้ยก็ ขุดเรียบร้อยนี่เริ่มเก็บ เริ่มเก็บเริ่มดึง slope แล้วครับ วันเดียวเสร็จครับ หนึ่งวันเท่านั้นโอ้ทำงานเร็วมากครับ สวยงาม ครับมาดูจารย์เต้ยเก็บสระ เก็บเสร็จก็ ย้ายครับลุยงานต่อ โอ้มาดูกัน เก็บ มุมของจารย์เต้ยอู้สวยงาม ทำงานเร็วครับแล้วก็ทำงานเนียนครับ จารย์เต้ย ขูดโอ้เนียนกิฟพี่น้อง เนียนกิฟพี่น้องเอ้ย โอ้มือนิ่งจัด <laughs> มันเป็นบอกแซมนะกุกกักกุกกักกุกกัก <laughs> งานเนียนไว้ใจแกครับ ดึงเนียนๆครับ เอ้ย คนเขาเป็นนี่ทำอะไรก็ง่ายๆนะดูเหมือนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บง่ายๆครับ รวดเร็วทันใจครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเสร็จจ่อย เรียบร้อย เนียนกิ๊บ ดึงสโลปเนียนๆ โอ้แกเดินลงเลยอะ แกคือดึงได้ตรงเลยวะ อ่าออกออกออก <laughs> อ่า คุบเลยลูกพี่ ดูครับจานเอ็กเพิ่งมาครับก็ จัดให้เต็มระบบครับจานเอ็ก เออ เก็บงานได้ สวยงามเหมือนกันครับงานเราต้องเนียนครับ มีมือหนึ่งมาจาก พิจิตรอีกแล้วเดินทางตรงมาจากพิจิตร <laughs> มาโผล่มาใส่ผมจัดให้เลยครับ ตามคำขอครับ โอ้ยโด่งแดงโด่งแดง <laughs> ดึงตรงได้ใจครับ โอ้โหเอาฟ้าไปซะ <laughs> งานเกียร์อะไรวะน่ะ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ